มาขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย
ค่ะ
เหตุมีเท่าไหร่ปัจจัยมีเท่าไหร่
อืมก็
เหตุมี
คือตอนนี้ก็คือมีการรายงานมาแล้วว่าแม่คนก็จำ
เหตุเหตุเหตุ
เหตุสี่ประเภทใช่ไหม
ค่ะ
แล้วในด้าน
เหตุสี่ประเภท
เหตุปัจจัย
ปัจจยเหตุ
ปัจจยเหตุ
แล้วก็
อะไร
แล้วที่จะไปถามว่า
สองอย่างนี่
อุ
คืออะไร
ธรรมะ
ตมะเหตุ
ถูกค่ะ
แล้วก็
ก็ส่งเรื่องกลับมา
อันนี้ไม่รู้ค่ะจำไม่ได้
สาธารณเหตุไง
อ๋อใช่ใช่ใช่
สาธารณเหตุ
สนทนาเหตุ
เหตุสี่ประเภทปัจจัย24ประเภท
24ค่ะ
นะคนชอบพูดว่าแล้วแต่เหตุแล้วแต่ปัจจัย
ค่ะ
นะถ้าใครพูดงี้ก็ถามเขาว่าแล้วเหตุกี่อย่างปัจจัยกี่อย่าง
ต้องเป็น step สิครับ
ส่วนใหญ่เขาใช้ในความหมายว่าอะไรนะคะอาจารย์
เพราะรายงานก็รายงานเข้า
เขาใช้ความหมายว่าคือไม่ต้องไปทำอะไรอ่ะมันแล้วแต่เหตุปัจจัย
ครับ
อืม
ครับ
มันจะเป็น ข้ออ้างของบางคน
ค่ะ
เป็นข้ออ้าง
น่าจะใช้อันเดิม
เอาทำไมไม่สมาทานศีลน่ะ
ลอง ดู
ก็มันแล้วแต่เหตุปัจจัย
ต้องดูว่าคือถ้าตัวนี้มันมีซองมัน
ทำไมสติไม่ระลึกไม่เจริญสมถะวิปัสสนาเหรอ ก็แล้วแต่เหตุปัจจัย
อาจารย์คะแต่เหตุปัจจัยในพระสุตตรสูตรหมายความว่ายังไงคะ
เหตุปัจจัยหมายถึงว่ามีเหตุเป็นแดนเกิดไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ
ถ้าอย่าง เพราะว่ารายงานมันมีอยู่แล้วมันไม่อยู่ที่มันจะส่งงานไหม
เช่นเหตุปัจจัยที่ทำให้ได้บรรลุพรหมจรรย์
ใช่
ดาบรรลุพรหมจรรย์
แล้ว
ใช่
ถ้าศาลจะพิจารณาคดีได้ก็คือก็ทำ
เหตุปัจจัยที่ทำให้สัตว์เศร้าหมองอันนี้คือ
ใช่
แถลงข้อเท็จจริงทั้งหมด
ไม่ได้เกิดขึ้นลอย
ใช่
ไม่ได้บอก
มันเป็นการแสดงถึงสมุฏฐานที่ตั้งก็คือเพื่อปัญญาไงเพราะว่า พระพุทธเจ้าแสดงว่าธรรมทั้งหลายเนี่ยเกิดจากเหตุ นะจะแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นและความดับแห่งธรรมเหล่านั้น
ๆค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้จักธรรมเหล่านั้นดี
ว่า
หรือว่าทำให้
ไหนเพราะว่า
น้อมไปในการที่จะเจริญมรรคมีองค์แปดน่ะ
เราไปทำ
เราจะต้องรู้เหตุเกิดและความดับของธรรมเหล่านั้นด้วยแม้กระทั่งอินทรีย์ห้านี่นะ
ค่ะ
อินทรีย์ห้าเป็นสิ่งที่จะต้องเจริญก็จริงแต่ว่า นอกจากจะต้องรู้จักตัวอินทรีย์ห้าแล้วต้องรู้เหตุเกิดของอินทรีย์ห้ารู้ความดับของอินทรีย์ห้ารู้อัสสาทะ ความน่าพอใจของอินทรีย์ห้ารู้อาทีนวะ
พอ
โทษ
โทษของอินทรีย์ห้าด้วยนะ อินทรีย์ห้าก็มีโทษนะ
มีโทษด้วยเหรอ
ก็มันก็เป็น
มีสิ
เรื่อง
อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโลกียธรรมอ่ะ
ของแม่คนนี้ไง
มีโทษหมดเลย
ก็เดี๋ยวจะดู
โทษมันคืออะไรก็คือการที่อินทรีย์ห้าเหล่านั้นเนี่ยเป็นที่ตั้งของกิเลสตัณหาได้แล้วก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา
ไหนจะ
อืม
นั่นแหละเป็นโทษ เพราะว่าเข้าไปยึดมั่น
ครับสวัสดี
อยากให้เที่ยงมันก็ไม่เที่ยง อยากให้เป็นไปดังใจเป็นไปในอำนาจมันก็ไม่เป็นไปในอำนาจ
ค่ะ
อันนี้เป็นโทษ อัสสาทะมีเท่าไหร่รู้เปล่าอัสสาทะนี่ในเนติปกรณ์นะ จะต้องมีอัสสาทะอาทีนวะนิสรณะ เหตุเกิดความดับ อัสสาทะมีห้าอย่าง ความน่าเพลินใจเนี่ยนะความน่าพอใจ สุข โสมนัส อิทธารมณ์ แล้วก็ ตัณหา วิปลาส
วิปลาสก็อยู่ใน
อัสสาทะด้วย นะ ก็คืออะไรงามเที่ยงสุขเป็นอัตตาทุกคนชอบป่ะล่ะ ใช่ไหม ก็เรียกว่าเป็นอัสสาทะ ห้าอย่างนะจำได้ไหม
สุข
สุข โสมนัส
โสมนัส
อิทธารมณ์
อิทธารมณ์
ตัณหา
ตัณหาก็
แล้วก็วิปลาส วิปลาสสี่เขาเรียกเขาเป็นวิปลาสเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่น่าเพลินใจไงเขาเรียกว่าอัสสาทะ น่าพอใจ
ค่ะ
ทำให้ติด อันนี้เป็นสมุทัยนะ สมุทัยโดยตรงก็คือตัณหากับวิปลาส แต่ว่าไอ้เจ้าสุขโสมนัสและอิทธารมเนี่ยมันเป็นเหตุของสมุทัย
เป็นเวทนา
เป็นเหตุของสมุทัยอิทธารมไม่ใช่เวทนา อิทธารมอารมณ์อะไรก็แล้วแต่ที่น่าปรารถนา อันเนี้ยสามอย่างนี้เป็นเหตุของสมุทัยแต่ไอ้เจ้าตัว ตัณหาโดยตรงเป็นสมุทัยนะรวมทั้งวิปลาสด้วยเพราะวิปลาสมันก็เกิดกับโลภะ อันนี้ถ้าเป็นอาทีนวะก็คือโทษ ก็ได้แก่ทุกข์ โทมนัส อนิถารมณ์ นะแล้วก็ ทุกขตา สังขารทุกข์ทุกขตา
และอีกอันหนึ่ง มีห้า
ก็สังขารทุกข์
สังขาร
สังขารทุกข์นะก็คือ ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์เนี่ยเป็นอาทีนวะนะ เป็นอาทีนวะเป็นโทษ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่แยบคายแล้วไปพิจารณาว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาบ่อยๆเนี่ยโดยที่ไม่แยบคายมันจะโทมนัส ฮะ พ่อ ก็ไม่เที่ยงเหรอเนี่ยพ่อต้องตายเหรอ ใช่ไหม
ใช่ใช่
มันก็โทมนัส
ใช่
มันเป็นอาทีนวะ เพราะฉะนั้นอาสาทะ เป็นปัจจัยแก่โสมนัส ตัณหา อาทีนวะเป็นปัจจัยแก่โทมนัสถ้าคิดไม่แยบคายทั้งคู่เลยนะ
ค่ะ
แต่ถ้าคิดแยบคายรู้อาสาทะก็คือรู้เหตุเกิดของธรรมะ ทุกข์ต่างๆเกิดมาจากอัสสาทะทุกข์มาจาก สมุทัย ความเข้าไปยินดีนะ ส่วนอาทีนวะ พิจารณาเพื่อจะให้เกิดความเบื่อหน่ายในอุปาทานขันธ์ห้า พิจารณาอาทีนวะก็เพื่อจะได้รู้เหตุของอุปาทานขันธ์ห้า อัสสาทะเนี่ยเป็นเหตุของอุปาทานขันธ์ห้าอาทีนวะเป็น สิ่งที่ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายนี่คือคิดโดยแยบคาย ถ้าคิดไม่แยบคายก็เข้าไปพิจารณาอัสสาทะก็จะยินดีเพราะมันของดีๆทั้งนั้นเลย
ครับ
น่าเพลินใจ ถ้าไม่แยบคายแล้วไปพิจารณาอาทีนวะก็โทมนัส แต่พระเจ้าให้รู้ทั้งสองอย่างนี้เลยก็คือรู้อัสสาทะรู้อาทีนวะ รู้เหตุเกิดรู้ความดับแล้วก็รู้นิสรณะด้วยก็คือการออก การออกก็คือต้องออกโดยมรรคกับนิโรธ มรรคกับนิโรธนี่เป็นนิสรณะนะ มรรคเป็นเครื่องมือเป็นตัวที่ทำให้ออกส่วนตัวนิโรธเป็นตัวออก นิโรธ โดยตรงก็นิสรณะปหาน นิสรณะปหานปหานมีกี่อย่างจำได้ไหม ปหานมี
ประหารกี่อย่าง
นะ
ปหานะมี ห้าอย่างตทังคประหารละโดยองค์นั้นๆหมายถึงวิปัสสนาญาณโดยตรงหมายถึงวิปัสสนาญาณนะ
อาหาร
แต่ก็รวมทั้งศีลรวมทั้งทานด้วย
ครับ
ถ้าละกิเลสก็เรียกว่าเป็นตทังคะทั้งนั้นตทังคะประหาร วิขามนประหารก็สมาบัติ8
ชั่วคราว
ข่มไว้ได้นานๆข่มไว้ได้นานๆไอ้ชั่วคราวก็คือตทังคะ
อ๋อค่ะ
โดยองค์นั้นๆแล้วก็สมุจเฉทประหารก็ขณะมรรคเกิด ปฏิปัสสัทธิประหารละโดยความสงบจากการละกิเลสแล้วก็ ขณะผลจิตเกิดเป็นปฏิปัสสัทธิประหารแล้วก็ นิสรณประหารก็คือพระนิพพาน ซึ่งจะต้องมาเป็นอารมณ์ของมรรค เป็นอารมณ์ของมรรคจึงจะประหารกิเลสได้
พระอาจารย์คะสมุจเฉทยังไม่ถือว่าประหารได้เหรอ
ประหารได้ไง ประหารได้เด็ดขาด ตอนสมุจเฉทโดยที่ต้องอาศัยพระนิพพาน มาเป็นอารมณ์ แต่เมื่อ ประหารแล้ว นะ มรรคแรกก็ยังไม่จบ ต้องมีมรรคต่อไปแต่ก่อนจะมีมรรคต่อไปต้องมีผลก่อน ผลน่ะเป็นการละโดยการสงบ นะสงบจากกิเลสที่มรรคละแล้ว ก็คือเป็นชื่อนั่นเอง เป็นชื่อ แล้วก็การเข้าผลสมาบัติมันก็สงบระงับมาก แต่โดยตรงอ่ะก็คือประหารสาม โดยตรงคือประหารสาม ละโดยวิปัสสนาละโดยสมถะ แล้วก็ละโดยมรรค วิปัสสนาเป็นโลกิยะ สมถะเป็นโลกิยะ มรรคเป็นโลกุตระ ก็โดยตรงก็ประหารสาม แต่ว่านิสรณะเป็นอารมณ์ นะปฏิปัสสัทธิประหารก็เป็นผล นั้นหลักการเหล่านี้ก็เป็นเรื่องปริยัติ ก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องรู้จะได้ไม่เดินทางผิด นะ อุดร เข้าใจบ่ ต้องเข้าใจนะ จะบรรลุมรรคนี่จะเป็นพระอริยบุคคลนี่
เราต้องเรียนรู้อ่าน
ต้องเรียนรู้เนอะ
เยอะ
อ่านเยอะๆคิดเยอะๆใคร่ครวญแล้วก็ถาม หัวใจของบัณฑิตคืออะไรหัวใจของบัณฑิต จำได้บ่ หัวใจของบัณฑิต
อุอากาสะใช่ไหมเจ้าคะ
เก่งมากผิด
ปุริ
ฮะ อ้าวเก่งถูก สุแปลว่าอะไรสุ
แปลว่าอ่านใช่ไหมเจ้าคะ
สุแปลว่าฟัง รวมทั้งอ่านด้วย
คิดถามเขียน
อ้าวจิก็คือ
ตั้งใจ
จิ สุมาจากคำว่าสุตะสุตังแปลว่าฟัง จิมาจากคำว่า
จิต
จินตา จินตาแปลว่า คิด คิดใคร่ครวญปุมาจากคำว่า
ถามปุจฉา
ปุจฉาแปลว่าถามลิแปลมาจากคำว่า
ลิขิต
ลิขิต แปลว่า เขียน
บันทึก
เขียน นะ สุจิปุริอ่านคิดถามเขียนครบหรือยังอุดร ครบยัง
คิดว่าครบแล้วก็
คิดว่าครบแล้วนะ คิดว่าครบแล้ว ต้องเพิ่มพูนให้มากขึ้นเพิ่มพูนให้มากขึ้น คืออย่าหยุด ความรู้เนี่ย ถ้าหยุดมันก็จะล้าหลัง โดยเฉพาะความรู้ทางโลกนะตอนนี้โอ้โหมัน ความรู้เนี่ยมันก้าวหน้าไป นะ แค่อาทิตย์เดียวนี่นะความรู้เพิ่มอีกแล้วนะ ความรู้มันไม่หยุดเลยอ่ะไอ้พวกนักคิดเนี่ยนะ นักคิดนักค้นคว้าไอ้พวกโปรแกรมเมอร์เอ่ยพวกอะไรเอ่ยเนี่ย มันคิดตลอดเวลานะ มันหยุดไม่อยู่มันเขาเรียกอะไรมัน flow state อ่ะ นะมันลื่นไหลแล้วไอ้พวกเนี้ย แล้วมันเป็นงานมันแล้วไม่ใช่ชาติเดียวนะโยม อันมาคิดว่าไอ้นกกระจาบเนี่ยมันมาจากวิศวกรแน่ๆ ใช่ไหม
สร้างรัง
มันสร้างรังสวยงามเลยอ่ะ
มหัศจรรย์
แล้วก็
ผัก
ผึ้งอ่ะโยมดูดิผึ้งอ่ะ ผึ้งมันทำไอ้รังของมันนี่นะเป็นหกเหลี่ยมนะโยม
ครับเป๊ะ
เสมอกันเลยนะ
เป๊ะเท่ากัน
เป็นช่อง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 มันน่ะเอาไว้ใส่ลูกมันน่ะ แล้วทำเป็นหกเหลี่ยมแล้วก็ปิดอย่างดีเลย
ครับ
มันไปเรียนมาจากไหน นะ พวกนี้มันเป็นช่างเก่ามาทั้งนั้นน่ะ แล้วก็พอไปเกิดเป็นมนุษย์มันก็ไม่หยุดมันก็ทำต่ออีก อัธยาศัยเนาะ
อืม
เพราะนั้นจะหยุดได้ก็คือมาศึกษาปฏิบัติธรรมะ แล้วก็เป็นพระอรหันต์ มันก็จะหยุด
ครับ
เลิกที่จะเป็นอะไรสักที
ใช่
เป็นเทวดาก็ไม่ใช่เป็นมนุษย์ก็ไม่ใช่มีคนมาถามมีเทวดามาถามพุทธเจ้าพุทธเจ้าเป็นมนุษย์หรือเปล่าไม่ใช่ นะเป็นเทวดาหรือเปล่าไม่ใช่ แล้วเป็นพรหมหรือเปล่าไม่ใช่แล้วเป็นอะไร บอกเราไม่มีบัญญัติที่จะให้เป็นอะไรอีกแล้ว นะ อันนี้พูดถึงอนาคตก็คือปรินิพพานนั่นเอง เมื่อปรินิพพานแล้วก็หมดบัญญัติ
ครับ
นี่คือเป้าหมายของพระพุทธศาสนานะ
ครับ
งั้นถ้าเราตั้งเป้าหมายอย่างนี้ไว้แล้วก็อบรม ศึกษา ปริยัติก็ยังเป็นสัมมาทิฏฐิเป็นทิฏฐุชุกรรมนะ ปฏิบัติเราตั้งเป้าหมายไว้ถูกต้องแล้วก็ คล้อยตามปริยัติวันนี้ก็เป็นการ สัมมาปฏิปทา
ครับ
เริ่มตั้งจากให้ทานเลยนะ ให้ทานสมาทานศีลศึกษาธรรมะก็เป็นสัมมาปฏิปทาหมดเลย แต่ถ้าเกิดว่าคนไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อพระนิพพานให้ทานก็เป็นมิจฉาปฏิปทา รักษาศีลก็เป็นมิจฉาปฏิปทาศึกษาธรรมะก็จะได้เกรดได้สอบได้เป็นครูบาอาจารย์เป็นมหาเป็นมิจฉาปฏิปทาหมดเลยนะ
ไม่ตรง
แม้กระทั่งเจริญฌานสมาบัติ ได้สมาบัติ8ก็เป็นมิจฉาปฏิปทาเพราะว่าไม่ได้ปรารถนานิพพาน ถามโยมว่า สติปัฏฐานเป็นสมถะหรือวิปัสสนา
มีสองอย่าง
มีสองอย่างเลยนะ
เบื้องต้นเป็น
ถ้างั้นถามว่า
ครับ
อาราบท ได้สมาบัติอะไร
8นะ
8เลยนะ
ครับ
องค์หนึ่งได้7องค์หนึ่งได้
ใน7กับ8
8นะ เจริญสมถะป่ะ
ด้วย
เป็นสติปัฏฐานไหม
เป็นสติปัฏฐาน ไม่เป็นฮะ ไม่
ไม่
ครับ
เป็นค่ะ
เป็นหรือไม่เป็น
เป็น
อ้าวทะเลาะกันแล้วสามีภรรยา
ผมว่าไม่เป็นนะเพราะสติปัฏฐานเนี่ยคือมีแต่พระพุทธเจ้าที่ มีเขาเรียกอานาปานสติโดยสติปัฏฐานสี่ ครับ
ตกลง
เป็นค่ะเพราะอานาก็เป็นสมถะด้วย
นะ
นะคะเป็นสมถะด้วย
คือถ้าเป็นสติปัฏฐานเขาก็ต้องบรรลุไปแล้วสิ
เขาเป็นเพราะว่า พระอาจารย์ถามว่าสมาบัติ8แล้วเป็นสมถะหรือเปล่า
เป็นสมถะหรือเปล่าเป็นอ่ะก็
เป็นแน่
แต่เป็นอยู่แล้ว
เนี้ยเป็นสติปัฏฐานไหม
คำถามคือเป็นสติปัฏฐานไหม เป็นบางส่วนของอาจารย์
เป็น
เป็นบางส่วน
ก็ปฏิฐานมีสี่ก็ยังไม่ถึงสี่ฮะ
ก็ สติตั้งมั่นเพียงแต่ว่ายังไม่บรรลุธรรม
ครับยังไม่มีหนึ่ง
พรหมวิหารล่ะพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยเป็นสติปัฏฐานไหม
ธรรมา พรหมวิหารสี่
เป็นค่ะ
เป็นหรือเปล่า
ธรรมะที่องค์พรหม
เป็นส่วนหนึ่งของสติปัฏฐาน
เป็นส่วนหนึ่งส่วนไหนอ่ะ
ก็สมถะค่ะ
เป็นสติ
เป็นสมถะ
ค่ะ
สมถะในสติปัฏฐานเนี่ยนะแสดงไว้โดยตรงก็คืออานาปานสติกับอาการ32นั่นเองนะ
ปา ครับ
ไอ้นอกนั้นนะบัพพะที่เหลือเป็นวิปัสสนาหมดเลยนะ
ครับ
อสุภะก็เป็นวิปัสสนาใช่ไหม
อสุภะเป็นวิปัสสนา วิธีเจริญต่างจากอสุภะ10
อาการสองเป็นสมถะ
ต่างจาก อสุภะ10ในวิสุทธิมรรค ก็เจริญได้ชั้นหนึ่งแต่ว่า อสุภะ ในป่าช้าเก้าอ่ะเป็นวิปัสสนาวิธีการเจริญต่างกัน หนึ่ง
ป่าช้าเก้าอันนี้เรียกป่าช้าเก้า
เพราะนั้นพรหมวิหารสี่นะ ถ้าเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนาเจริญพรหมวิหารสี่เป็นสติปัฏฐาน
ครับ
ถ้าเป็นพวกฤาษีนอกพุทธศาสนา เจริญพรหมวิหารสี่ไม่เป็นสติปัฏฐาน อาราราบท เจริญสมาบัติ8 7 8เป็นสมถะภาวนาแต่ไม่เป็นสติปัฏฐาน เพราะว่าไม่ใช่เอโกยโนมัคโค ไม่ใช่หนทางทางเดียวที่จะทำให้ถึงพระนิพพาน ใช่ไหมสติปัฏฐานเป็นหนทางทางเดียวที่ทำให้ถึงพระนิพพาน
ครับ
แต่ไอ้ที่เขาเจริญเขาก็เกิดในอรูปภพ ไม่ได้ถึงนิพพานเลยนะ
ครับ
นั้นพรหมวิหารนอกพุทธศาสนาไม่ได้ถึงนิพพาน เพราะอะไรถึงไม่ถึงนิพพาน
เพราะ ไม่ทำให้ออกจากวัฏฏะ
เป้าหมายเขาไม่ได้ออกจากวัฏฏะ
เพราะไม่ได้เป็นบาทของวิปัสสนาเจริญวิปัสสนาไม่ได้ เขาเจริญวิปัสสนาไม่ได้ไง
ครับ
เขาเจริญแต่สมาธิอย่างเดียวเพราะนั้นให้รู้ว่า ศีลจะเป็นศีลวิสุทธิเป็นอธิศีลเนี่ยต้องเป็นบาทของวิปัสสนา นั้นศีลนอกพุทธศาสนาไม่เรียกว่าศีลวิสุทธิไม่เรียกว่าศีลที่เป็น อธิศีลและสิกขา
ครับ
สมาธิก็ต้องเป็นบาทของวิปัสสนาจึงจะเรียกว่าอธิจิตหรือเรียกว่าเป็นจิตวิสุทธิ
ครับ
ถ้าไม่ได้เจริญวิปัสสนาเจริญวิปัสสนาไม่เป็นสมาบัติ8นั้นก็ไม่เรียกว่าจิตวิสุทธิไม่เป็นอธิจิต นะไม่ใช่สติปัฏฐานด้วย
เพื่อเป็นบาปของศาสนา
ต้องเป็นบาทวิปัสสนาเสมอ ไม่งั้นก็จะมีอัตตามีตัวตนไปเจริญนะสิมันจะถึงพระนิพพานได้ไง
ดังนั้นสติปัฏฐานนี่คือจะต้องวิปัสสนาเท่านั้นถึงจะเรียก
ต้องมีวิปัสสนาต้องเป็นบาทของวิปัสสนา
มี
สติปัฏฐานเป็นได้ทั้งสมถะและวิปัสสนา
ครับ
เพราะนั้นจะมีข้อความหนึ่งบอกว่า ขึ้นชื่อว่าภาวนาแล้วจะพ้นไปจากสติปัฏฐานไม่มี
ครับ
ให้รู้ว่าเจริญสมถะ ทุกกอง
ครับ
จะเป็นสติปัฏฐานได้ต่อเมื่อเป็นบาทของวิปัสสนา ถ้าไม่เป็นบาทวิปัสสนาไม่ใช่สติปัฏฐาน เพราะไม่ได้ทำให้ออกจากวัฏฏะไม่ได้ทำให้ถึงพระนิพพานอานิสงส์การเจริญสติปัฏฐานมีกี่ข้อรู้ไหม
อานิสงส์
เคยบอกไปแล้วด้วยนะ
บอกแล้วค่ะ
นั่นน่ะสิ
สี่
สี่
นี่ค่ะอาจารย์
อานิสงส์
ที่อะไรบ้าง
เอาสักข้อหนึ่งอานิสงส์
ความหมายหรือ อานิสงส์
อานิสงส์
ผลเนี่ยผลของการเจริญสติปัฏฐานเนี่ย
อานิสงส์การเจริญสติปัฏฐานมี
นึก
7 ข้อ
โอ้โหสักข้อยังนึกไม่ออกเลยพระอาจารย์
7 ข้อ
ครับ
ข้อที่หนึ่งก็คือสัตตานังวิสุทธิยา ทำให้เหล่าสัตว์ถึงความบริสุทธิ์ได้
ครับ
ข้อที่สองก็คือ ถึงความบริสุทธิ์ของเหล่าสัตว์ เพื่อ ความไม่ ร่ำไรความไม่เศร้าโศกความไม่ร่ำไร นะก้าวล่วงจากความโศกอันหนึ่งก้าวล่วงจากความร่ำไรหนึ่งอันหนึ่งเพื่อความล่วงไปแห่งทุกข์อันหนึ่งเพื่อความล่วงไปแห่งโทมนัสข้อหนึ่ง เพื่อบรรลุญายธรรม
ครับ
แล้วก็เพื่อทำให้แจ้งนิพพาน7 ข้อด้วยกัน เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ทำให้ถึงพระนิพพานก็ไม่ใช่ข้อปฏิบัติ ที่เป็นสติปัฏฐาน ไม่ใช่วิสุทธิ
อาจารย์คะคนที่ยังไม่ได้บรรลุธรรมยังวิปัสสนาไม่เป็นแล้วเขานั่งสมาธิ ไปเรื่อยสมมติอันนี้ก็ถือว่าเขาไม่ได้ทำ
ไม่เจริญสติปัฏฐาน
ก็สมถะอย่างเดียวแหละ
ก็สำคัญ
แล้วสมถะนี่นะเป็นมิจฉาปฏิปทาด้วยนะ
เพราะไม่มีเป้าหมายเพื่อการหลุดพ้นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ไม่เข้าใจสติปัฏฐานไม่เข้าใจวิปัสสนาไง
ไม่ได้ต้องการเพื่อเป็นบาป ครับ
เมื่อไม่เข้าใจวิปัสสนาสักกายทิฏฐิก็ติดตามไปตลอดเวลา
อย่างนั้น สำคัญมากเลย
คือคำว่าเป็นบาทของวิปัสสนานั่นหมายความว่าคือ เวลาที่เรามีความตั้งใจที่จะทำไอ้อย่างนั้นนั่นคือก็คือต้องมีเป้าหมายเพื่อออกจากวัฏฏะอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ก็ต้องมีความเข้าใจเรื่องวิปัสสนาด้วย
อ๋อในเรื่องของปริยัติว่าทำยังไงบ้าง
ใช่
ครับ
เขาถึงสามารถที่จะ ระลึกเป็นไปในศีลในสมถะได้ไง
ครับ
ถ้าไม่เข้าใจวิปัสสนามันจะเป็นเจริญวิปัสสนายังไง
ครับ
เพราะไอ้เจ้าศีลหรือว่าสมถะก็เป็นอาหารของตัณหามานะทิฏฐิไปเรื่อยๆใช่ไหม
อืม ครับ
มีอะไรบ้างที่ตัณหามานะทิฏฐิไม่เข้าไปยึดล่ะ ขนาดวิปัสสนาเองมันยังยึดเลย
อืม
งั้นการเจริญวิปัสสนายังต้องเจริญวิปัสสนาซ้อนวิปัสสนา เพื่อจะให้ตัณหามานะทิฏฐิเข้าไปยึดไม่ได้
ครับ
ต้องคอยแกะมันไง นะไอ้เจ้าตัณหามานะทิฏฐิมันเหมือนกับปลิง นะก็ต้องคอยแกะมันเรื่อยๆมันถ้าไม่มีวิปัสสนาแล้วแกะไม่ได้เลย
ครับ
เพราะขนาดตัววิปัสสนามันยังมายึดเลยฮะ แต่มันยึดก็ต้องคอยแกะยึดก็ต้องคอยแกะแล้วคอยแกะบ่อยๆจนกระทั่งมันยึดไม่ได้ แต่ถ้าเป็นศีลเป็นสมถะนี่มันยึดได้สบาย ละเอียดไหม
เราอ่านหนังสืออาจารย์
เราอ่านหนังสือนะ
เดี๋ยวไปถอดไอ้อันนี้แหละเพราะว่ามี หลักธรรมข้อธรรมเยอะมากเลย 10 อย่างเลยคร่าวๆ ถ้าไม่ถอดก็เดี๋ยวก็จะลืม
อ้าวพอยัง
ค่ะ
เหมือน
ขอบคุณค่ะ
ตั้งใจที่ส่งสอนนะ
ครับ
อภิวาทนาสีลิสะนิจจังวุธาปจายิโนจตารโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังพรสี่ประการคืออายุวันนะสุขังพละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจพระวัตถุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสาดาโสถีพระวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ วัฒนาด้วย